เราจะมาทำไข่ตุ๋นกินกันนะครับ วัตถุดิบของเราจะมีไข่สามลูกสำหรับสองถ้วย แล้วก็จะมี หมูยอกับกุนเชียง มีแครอท มี มะเขือเทศ แล้วเครื่องปรุงก็จะมีผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงชูรส แล้วก็มีน้ำ แล้วก็จะมีนม แล้วก็จะมีหมูสับเอาไว้ใส่ข้างหน้า แล้วก็จะมีต้นหอมสดกับผักชีไว้ใส่ข้างหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีกระเทียมเจียวกับพริกไทยไว้โรยข้างหน้า แล้วเราก็จะเริ่มทำเครื่องกันก่อนเลย แครอทนั้นเราก็เอาไปผัด แต่ผัดนี่เราไม่ได้ผัดน้ำมันนะครับ เราจะเอาน้ำใส่เข้าไป ไม่ต้องเยอะมากก็ได้ ให้แครอทสุก แล้วก็ตัวหมูนั่นเราก็จะผัดไอ้กระเทียมกับรากผักชีให้เหลืองใช่แล้วเราก็พริกไทยใส่ลงไปหน่อย แล้วก็คั่วๆให้เหลืองดีแล้วเราก็เอาหมูใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้สุกแล้วเราก็ปรุงรสดูว่าเราชอบไง อันนี้ก็ใส่น้ำปลาไปช้อนหนึ่งใส่น้ำตาลสักครึ่งช้อนชูรสครึ่งช้อน แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งแล้วเราก็ชิมดูพอถูกใจแล้วเราก็รอให้แห้งพอแห้งก็ใช้ได้ แล้วเราก็จะผัดกุนเชียงกับหมูยอเหมือนกัน เราก็ไม่ผัดน้ำมัน แต่เราจะผัดน้ำเหมือนกันใส่น้ำลงไปสักครึ่งหนึ่งแล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆคอยกวนคอยระวังไม่ให้มันไหม้ตรงข้างใต้กระทะตูดกระทะแต่ว่าน้ำแห้งก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วเราก็จะมาเริ่มผสมไข่กันเลยครับ ไข่สามฟองเราก็เอามาใส่ถ้วยว่าถ้วยหนึ่งเราจะใช้ประมาณขนาดไหน แล้วเราก็จะมาผสมเครื่องปรุงเราก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนสองถ้วยใส่ครึ่งช้อน แล้วก็ใส่ผง ปรุงรสไปครึ่งช้อน แล้วก็เราก็จะใส่น้ำปลาไปหนึ่งช้อน ก็จะพอดีพอดีมันจะออกเค็มๆหวานๆหน่อยนี่ถ้าเราไม่ชอบรสจัดก็ลดลงมาได้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ ผงปรุงรสไปอีกสักครึ่งช้อน แล้วเราก็เอาน้ำเติมให้เต็มถ้วย ทีนี้อันนี้เราก็จะใส่นม นมเราจะใส่4ช้อน แล้วเราก็เอา น้ำมาเติมให้เต็มถ้วยเลย แล้วก็ เป็นอันว่าใช้ได้ประมาณแค่นี้เราก็จะตี อันนี้นี่เราต้องตีให้ขึ้นฟองแล้วเราก็เอาสีผสมไปหน่อยสีผสมมาไข่มันจะได้เหลือง เพราะว่าไข่ไก่กับไข่เป็ดไม่เหมือนกัน ไข่ไก่มันจะขาวๆแล้วก็พอได้ที่แล้วน้ำเดือดแล้วเราก็ เอาถ้วยตวงใส่ถ้วยหนึ่งเลย มันก็จะพอดีอาจจะเหลือหน่อยนึง พอนั่นแล้วเราก็นึ่ง15นาทีใช้ได้ มันก็จะฟูประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาท็อปหน้ามันเราก็จะใส่ด้วย แครอทที่เราทำไว้ ใส่แครอท ข้างหนึ่ง ที่เราผัดไว้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ มะเขือเทศ ลงไป เมื่อใส่ มะเขือเทศเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองถ้วยแล้วนี่ อันนี้นี่แล้วแต่เราจะไม่ชอบเราไม่ใส่ก็ได้ มันก็ไม่แน่นอนแล้วแต่เราจะกินแล้วเราก็มาใส่กุนเชียงกับ ไอหมูยอที่เราผัดเอาไว้ ถ้าเราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะตัวเนี้ยนะ แล้วเราก็จะมาใส่หมูที่เรารวนไว้อีกทีหนึ่ง ใส่หมูใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ไอ้กระเทียมเจียว พอใส่กระเทียมเจียวแล้วเราก็จะใส่หอมสดกับผักชีที่เราหั่นไว้ ท็อปหน้ามันหน่อยหนึ่งดูให้มันมีสีสันเขียวๆแล้วก็ใส่หน่อยหนึ่งแล้วก็เราก็เอาไอ้พริกไทยอะโรยหน้าหน่อยหนึ่งว่าจะมันได้หอมเราเพราะในไข่เราไม่ได้ใส่ตัวเนี้ยนะ มันก็เป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ ไข่ตุ๋นของเรา